สวัสดีครับ รายการใครใครก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าหมูปิ้งนมสดนั่นเองนะฮะแน่นอนเลยจะต้องเจอกันทุกเช้านะฮะกับเมนูนี้นะแล้วก็บางทีก็ไม่เช้าก็มีนะผมเชื่อว่าเมนูนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่ สำหรับผมแล้วผมกินได้ทุกเวลาเลยนะครับผมชอบมากขอให้เป็นหมูปิ้งโดยเฉพาะถ้าเป็นเดี๋ยวนี้นะจะมีหมูปิ้งนมสดอย่างนี้เนี่ยผมกินเมื่อไหร่ก็ได้เลยกินได้กับทั้งบะหมี่ กินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวสวยกินเปล่าๆผมกินหมดเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำกินเองกันบ้างนะฮะส่วนผสม ไม่เยอะนะก็ไม่เยอะนะแล้วก็ง่ายด้วยนะฮะเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับหมูปิ้งนมสดนะครับก็จะต้องมีไม้เสียบนะครับเนื้อหมู กระเทียมนะครับซีอิ๊วขาวพริกไทยป่น ผงเม็ดผักชี ซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็นมสดเท่านั้นเองครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เหลือเพียงแค่การหมักเนาะผมจะเอาหมูออกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เรามีเดี๋ยวนะเช็คทรงผมก่อนนะท่านผู้ชม โอเคทรงผมพอได้วันนี้นะฮะ ก็ผมจะใส่นมลงไปก่อน <laughs> นะครับ ทีนี้เนี่ยเผื่อคนที่ไม่มั่นใจนะแบบเฮ้ย มันจะอร่อยหรือเปล่านะเพราะว่าหมักเนี่ยถ้าเกิดหมักเสียก็เสียหมดใช่ไหมมันก็จะไม่อร่อยทั้งหมดแก้ก็แก้ยากนะ ทีนี้เนี่ยผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะแต่ว่า พวกซอสทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่ละยี่ห้อแต่ละ คุณภาพมันต่างกันรสชาติมันจะต่างกันนิดหน่อยกลิ่นมันก็จะไม่เหมือนกันนะ หรือแม้แต่กระทั่งท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะใช้ซีอิ๊วขาวแบบบ้านเราอาจจะมีโชยุหรืออาจจะมีซอสอะไรบางอย่างที่มันเอามาใช้แทนได้เนี่ย แต่ <coughs> รสชาติมันอาจจะต่างกันนิดนึงนะผมแนะนำว่าให้ชิม โดยการปรุงมันไปก่อนอย่างนี้ปรุงน้ำซอสนะผมเอานม ใส่ลงผมเอาซีอิ๊วขาวใส่ลงไปในนมนะครับแล้วก็ ผมจะเอา <coughs> ซีอิ๊วดำด้วยนะครับ ซีอิ๊วดำนี่ก็เพื่อสีนะครับเท่านั้นเองแล้วก็รสหวานของมันนิดนึงนะครับ คนสิ เหมือนโอวัลตินเลยอะช่างกล้องครับได้แล้วโอวัลติน <laughs> ไม่ใช่นะครับ <coughs> แล้วก็ เนี่ยแหละเดี๋ยวนะผมลองชิมดูก่อน นี่มันกาแฟนี่นะ ไม่ใช่นะครับผมนะขอโทษนะครับ ว่ารสมันน่าจะเป็นประมาณไหนก็ประมาณนั้นเลยนะฮะ <coughs> นะครับโอเคแล้วก็ส่วนพวกผงพวกนี้ก็จะใส่ไปเลยก็ได้นะฮะหรือจะไปใส่ที่หมูก็ได้เหมือนกันนะฮะเม็ดผักชีปั๊บ พริกไทย แล้วก็กระเทียมครับ นะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ง่ายมากๆเลยทีเดียวเชียว เสร็จแล้วก็นำลงไปหมักนะฮะ <coughs> ลงในเนื้อหมูเลยนะฮะเราชิมทีที่อร่อยจริงหรือเปล่า <coughs> โอเคนะครับแล้วก็ เห็นไหมเอ่ยนะฮะ เทลงไปเลยนะครับนมอาจจะไม่ต้องเยอะเท่านี้ก็ได้นะฮะแต่ผมเป็นคนชอบ นมเยอะๆช่างกล้องเขาเป็นคนชอบนมเยอะๆเขาลามกคนเนี้ย <laughs> ไม่ใช่นะตากล้องนี้นมสดนะครับผม แหม ก็เท่านี้เองครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะพักเขาไว้ในตู้เย็นนะครับแล้วก็ รอให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อสักประมาณ <coughs> สักประมาณ มากกว่า2ชั่วโมง มากกว่า3ชั่วโมงก็ยิ่งดีนะครับยิ่งนานก็ยิ่งนุ่มยิ่งนานก็ยิ่งซอสมันก็จะยิ่งเข้าเนื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้ย่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับตอนนี้ผมก็หมักผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้นะครับแต่ว่าทางบ้านเนี่ย จะหมักไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะ ก็จะอร่อยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่เหลือก็แค่เสียบไม้นะง่ายๆเอง นะครับก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ นะขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ชิ้นบางๆไปไหนแล้ว <coughs> นี่นะครับ ปั๊บเสียบนะฮะแล้วก็ซิกแซกนะครับขึ้นลงขึ้นลง ประมาณนี้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วนไหนที่มันเป็น <coughs> มันๆก็ สลับกับเนื้อบ้างก็ได้นะครับ มันจะได้นุ่ม แล้วก็เวลาย่างมันก็จะหอมๆนะฮะ สำหรับคนที่ไม่ทานก็ตอนกินก็ เว้นมันไว้นะครับไม่ต้องกินมัน อะไรประมาณนี้นะครับ เนาะก็จะได้มา เป็น แบบนี้นะครับ เนาะ ชิ้นก็ประมาณนี้แหละอาจจะไม่ต้องใหญ่มาก หรือว่าเล็กไปนะครับเอาที่ทางบ้านถนัดละกันเนาะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไป ย่างด้วยกันครับ ครับเรามาย่างกันแล้วนะจ๊ะ ก็ ผมอยากให้มันเป็นรอยตามกระทะนะผมก็จะเรียงแบบนี้แล้วกันเนาะจะสังเกตกันยากหรือเปล่าหรือว่าจะอย่างนี้ดี อย่างนี้แล้วกันเนาะ ดีไหมครับนะ จะได้มี ผมจะได้แบบ พลิกสนิทเนาะแล้วก็จะได้พลิกง่ายๆนะครับแล้วก็ มีรอยของรอยไหม้เป็นแบบตารางสวยๆด้วยนะครับ เท่านี้เองใช้ไฟไม่ต้องแรงครับ นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เสร็จแล้วนะจ๊ะ นะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ หมูปิ้งนั่นเองนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการจัดจานกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมีพวก นะเอาหมูปิ้งลงก่อนละกันเนาะ นี่ผมก็จะ <coughs> นะครับ มีไม้ไผ่นะครับ ผ่าครึ่ง ใบตองรองซะหน่อยนะครับ หมูปิ้งเราก็วางแค่พอสวยงามนะครับเก๋ๆวางแบบไฮโซ นะสัก3ชิ้นก็พอเนาะแล้วก็จะมีผักซะหน่อย ทางบ้านจะมองเห็นกันหรือเปล่า นะครับอันนี้ผมก็ขโมย จากในตู้เย็นมานะครับ ไม่ทราบว่าเป็นของเชฟท่านไหนเหมือนกันต้อง กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันดูมีอะไรเขียวๆ นะครับผมว่ามันเยอะเกินไป <laughs> เยอะไปนิดหนึ่งนะครับแต่ผมเริ่มด้วยสะระแหน่ก่อน นะครับ เนาะประมาณนี้ ก็พอละนะครับ ให้โฟกัสมาที่ เจ้าหมูปิ้งดีกว่าเนาะ นะครับ ก็พอแล้วแหละนะครับหรืออาจจะวาง แบบนี้ก็ได้เนาะแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับทางบ้านก็ลองทำดูนะถ้าจะให้ดีเลยก็หมักไว้สักข้ามคืนนะครับจะดีที่สุดนะฮะส่วนอัตราส่วนเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ ติดตามกันได้ที่ foodtravel.tv นะครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ